2 2 3 4 5 6 7 8เราเกิดมาก็ถูกตัดสิน
เราเกิดมาก็ถูกตัดสิน
ถูกกัดกินจากชายเป็นใหญ่
ถูกกัดกินจากชายเป็นใหญ่
คือระบอบที่ย่ำยีเรา
คือระบอบที่ย่ำยีเรา
คือความรุนแรงที่มึงไม่มอง
คือความรุนแรงที่มึงไม่มอง
เราเกิดมาก็ถูกกดหัว
เราเกิดมาก็ถูกกดหัว
ต้องเตรียมตัวให้ชายเป็นใหญ่
ต้องเตรียมตัวให้ชายเป็นใหญ่
คือความเชื่อที่ย่ำยีเรา
คือความเชื่อที่ย่ำยีเรา
คือความอัปรีที่มึงต้องมอง
คือความอัปรีที่มึงต้องมอง
มึงนั่นแหละฆาตกร
มึงนั่นแหละฆาตกร
ทำเป็นสอนให้เราหมอบกราบ
ทำเป็นสอนให้เราหมอบกราบ
สั่งให้เราอยู่ในโอวาท
สั่งให้เราอยู่ในโอวาท
มึงนั่นแหละที่ข่มขืนเรา
มึงนั่นแหละที่ข่มขืนเรา
กูจะได้จะร่านยังไงจะไปเที่ยวไหนมันก็เรื่องของกูกูจะได้จะร่านยังไงจะไปเที่ยวไหนมันก็เรื่องของกูกูจะได้จะร่านยังไงจะไปเที่ยวไหนมันก็เรื่องของกูกูจะได้จะร่านยังไงจะไปเที่ยวไหนมันก็เรื่องของกูมึงนั่นแหละที่ข่มขืนเรา
มึงนั่นแหละที่ข่มขืนเรา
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 ตำรวจทหาร
ตำรวจทหาร
ศาลยุติธรรม
ศาลยุติธรรม
ทั้งประเทศ
ทั้งประเทศ
สถาบัน
สถาบัน
รัฐเพิกเฉยต่อเสียงของเราก็คือรัฐที่ข่มขืนเรารัฐเพิกเฉยต่อเสียงของเราก็คือรัฐที่ข่มขืนเรา
โถ่
อีพระราม เราเจ็บเจียนตาย มึงยังดีใจที่เราลุยไฟ มึงทำให้ สีดาเป็นเหยื่อ มลทินมัวหมองไม่ใช่ของเรา มึงนั่นแหละที่ข่มขืนเรา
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 มึงนั่นแหละที่ฆ่าเราตาย
มึงนั่นแหละที่ฆ่าเราตาย
บทเพลงสีดาลุยไฟเมื่อกี้นะคะ ถ้าทุกคนได้เอาเนื้อเพลงไปอ่าน เนื้อเพลงจะอยู่ในเพจเฟมินิสต์ฟูฟูกับเฟมินิสต์ปลดแอกนะคะ เนื้อเพลงนี้สะท้อนถึงเรื่องการโทษเหยื่อเมื่อมีเหตุข่มขืนเกิดขึ้น ดัง เรามองว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นและเพลงนี้กำลังคืนความยุติธรรม ไม่ออกแล้วอะ
ไม่ออกแล้วนะ
ฮัลโหล
ไม่ออกตั้งแต่แรก
รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ตามที่เพื่อนๆย้ำไปเมื่อกี้นะคะ ขอให้นักข่าวทุกคนปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ แล้วก็ถ้าไม่สามารถทำได้เราจะยุติกิจกรรม แต่ว่าถ้าในเมื่อทุกคนได้ก็ทำกิจกรรมต่อ โอเคค่ะ เพื่อนๆพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ นักข่าวพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เย้ โอเคค่ะ
ไม่ต่ำนิด
ขออนุญาตเปิดเนื้อเพลงหน่อยนะคะพอดีว่าไม่ได้ร้องนาน จะเลิศจะแต่งตัวไปไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่มีใครที่สมควรที่จะโดนข่มขืนจากเหตุผลนี้ และไม่มีใครสมควรที่จะโดนข่มขืนไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตามค่ะ โอเคอีกรอบไป ครอบครัว สังคม คนในพรรคและพรรคการเมือง สถาบันทางสังคม มีส่วนทำให้เกิดความรุนแรงเหล่านี้ และอนุญาตให้มันเกิดขึ้นซ้ำๆ และก็จะยังคงอยู่ถ้าพวกคุณไม่ยุติความรุนแรงนี้ การปฏิเสธความรุนแรงทางเพศเป็นจริยธรรมขั้นพื้นฐานที่ควรจะเกิดขึ้น เรานักกิจกรรมเพื่อความเป็นธรรมทางเพศทั้งหญิงชายนอนไบนารีคนข้ามเพศและเพศหลากหลาย รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก ที่พรรคการเมืองและนักการเมืองที่มีหน้าที่สร้างมาตรฐานและจริยธรรมทางเพศกลับใช้แหล่งอำนาจของตน ทำพฤติกรรมที่ริดรอนสิทธิในร่างกายและทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เช่นนี้และเรารู้สึกกังวลว่าอิทธิพลของนักการเมืองและพรรคการเมืองจะปิดปากจนเกิดความอยุติธรรม เพื่อยืนหยัดเคียงข้างผู้ถูกกระทำทุกคนเราจึงมาที่นี่เพื่อเรียกร้องให้ 1. พรรคการเมืองสอบสวนข้อเท็จจริงการปกปิดประวัติอาชญากรรมของรองหัวหน้าพรรค 2. พรรคต้องตรวจสอบผู้สมัครและกรรมการบริหารทุกระดับในพฤติกรรมความรุนแรงทางเพศ 3. พรรคต้องมีกฎข้อบังคับในจริยธรรมของสมาชิกและกรรมการบริหารทุกระดับอย่างชัดเจนในเรื่องการไม่ละเมิด ล่วงละเมิดและใช้ความรุนแรงทางเพศทุกรูปแบบ 4. พรรคต้องไม่ใช้อิทธิพลทั้งทางตรงและทางอ้อมในการแทรกแซงคดีความ 5. พรรคต้องออกมาขอโทษประชาชนอย่างจริงใจ และระบุปัญหาของตัวเองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่คือข้อเรียกร้องที่ไม่ได้เจาะจงเฉพาะพรรคอะไรนะ ประชาชนที่อยากเต้นกับเรามาเต้นได้นะคะ
โอ้โหวายเลยเนี่ยดูไม่
ก็เดี๋ยวเราจะให้ติดรูปจุลินนะคะ
ไม่ได้ป้ายด้วย
วายถึงเท่าไหร่
ในเมื่อเขาไม่ ให้เราไปเต้นในพรรคแต่ว่าเขาไม่อยากเดินหน้าต่องั้นเราก็จะมาเต้นตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่ อยากนั่ง
ที่บ้านด้วยค่ะ
บ้าดาว
โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8เราเกิดมาก็ถูกตัดสิทธิ์เราเกิดมาก็ถูกตัดสิทธิ์ถูกกัดกินจากชายเป็นใหญ่
ถูกกัดกินจากชายเป็นใหญ่
คือระบอบที่ย่ำยีเรา
คือระบบที่ย่ำยีเรา
คือความรุนแรงที่มึงไม่มอง
คือความรุนแรงที่มึงไม่มอง
เราเกิดมาก็ถูกกดหัว
เราเกิดมาก็ถูกกดหัว
ต้องเตรียมตัวให้ชายเป็นใหญ่
ต้องเตรียมตัวให้ชายเป็นใหญ่
คือความเชื่อที่ย่ำยีเรามึงนั่นแหละที่ข่มขืนเรามึงนั่นแหละที่ข่ม มึงนั่นแหละที่ข่มขืนเรา มึงนั่นแหละที่ฆ่าเราตาย
มาเลยครับ